สิบ ประโยชน์ของการดื่มน้ำอุ่นที่ดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรง หนึ่ง ช่วยดีท็อกซ์ร่างกายของเราครับผม น้ำอุ่นครับช่วยดีท็อกซ์ของเสียออกจากร่างกายที่ไหลเวียนอยู่ตามอวัยวะต่างๆสำคัญเช่นปอดตับไตและลำไส้ครับโดยที่น้ำอุ่นครับจะช่วยขับถ่ายของเสียนั้นออกมาในรูปแบบต่างๆเช่นปัสสาวะอุจจาระขี้มูกขี้ตาและก็เหงื่อไคลครับผมร่างกายของเราก็สะอาดจากภายในครับซึ่งเราสามารถเช็คได้ง่ายก็คือการที่ร่างกายไม่มีกลิ่นตัวตามข้อพับหรือมีกลิ่นปากนะครับเพื่อนๆทุกคน สอง ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายครับผม ใครครับจะเป็นท้องผูกขับถ่ายยากครับแนะนำนะครับในตอนเช้าหลังจากตื่นนอนเลยครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งล้างหน้าแปรงฟันครับให้เราดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วครับแล้วก็นวดวนตามเข็มนาฬิกาเบาๆบริเวณท้องครับรับรองครับไม่นานก็จะรู้สึกปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำกันเลยนะครับเพราะว่าการดื่มน้ำอุ่นเป็นแก้วแรกของวันนะครับขณะที่ท้องกำลังว่างครับก็เป็นการลดแก๊สในกระเพาะและช่วยกระตุ้นระบบการขับถ่ายของเราให้ทำงานได้ดีอีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน สาม ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกายครับผม อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆครับทำให้ร่างกายต้องปรับตัว จึงเกิดอาการเช่นปวดหัวเจ็บคอมีน้ำมูก คัดจมูกไอครับซึ่งอาการเหล่านี้ครับเป็นสัญญาณเตือนเล็กๆว่าสุขภาพของเราเริ่มอ่อนแอลงแล้วนะครับควรดูแลตัวเองให้มากขึ้นดูแลตัวเองอย่างง่ายครับให้อาการหวัดของเราหายได้โดยการจิบน้ำอุ่นเป็นประจำทุกๆวันครับเพราะน้ำอุ่นจะช่วยให้ร่างกายไม่สะสมเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียที่สามารถนำไปสู่อาการไม่สบายได้นะครับเพื่อนๆทุกคน สี่ ช่วยลดความอ้วนได้นะครับผม ผลการวิจัยครับผมเผยว่าการดื่มน้ำอุ่นในตอนเช้าวันละสองแก้วครับเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญพลังงานมากขึ้นถึงร้อยละสามสิบนะครับทำให้ร่างกายของเราเผาผลาญแคลอรี่ในอาหารที่ได้มากขึ้นสาเหตุเพราะว่าน้ำอุ่นครับจะช่วยลดการสะสมของเซลล์ไขมันสีขาวในร่างกายของเราครับจึงลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นครับกินอาหารอะไรก็จะไปสะสมเป็นไขมันในร่างกายได้ยากครับอย่างไรก็ตามเราก็ควรงดอาหารจำพวกไขมันทานแป้งน้ำตาลนะครับก็จะช่วยให้เราเผาผลาญและก็ลดความอ้วนได้แบบไม่ยากนะครับผม ห้า บรรเทาอาการปวดประจำเดือนครับผม ใครนะครับที่มีการปวดประจำเดือนบ่อยๆครับทำให้รู้สึกไม่มีแรงและก็อยาก ที่ไม่อยากขยับตัวทำอะไรเลยครับแนะนำครับให้จิบน้ำอุ่นแทนน้ำเย็นครับเพราะว่าน้ำอุ่นเป็นเหมือนยาแก้ปวดธรรมชาติเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าจะช่วยลดคลายการบีบรัดของกล้ามเนื้อท้องครับอีกทั้งครับยังช่วยกระตุ้นให้เลือดลมของเราไหลเวียนดีเป็นปกติครับเพียงเท่านี้ครับร่างกายของเราก็จะไม่รู้สึกอ่อนเพลียและก็ปวดท้องจนเกินไปนะครับผม หก ช่วยและกระตุ้นระบบเลือดให้ไหลเวียนดีครับผม การดื่มน้ำอุ่นครับให้ได้อย่างน้อยสองแก้วต่อวันครับก็สามารถเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวพรรณของเราครับและน้ำอุ่นครับก็ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในเซลล์ผิวหนังทั่วทั้งร่างกายของเราครับส่งผลนะครับให้เรามีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งเส้นผมเงางามมีน้ำหนักครับไม่มีปัญหาเรื่องหนังศีรษะเช่นรังแคผมร่วงผมบางอีกด้วยนะครับเพื่อนๆก็แนะนำให้ทานวันละสองแก้วต่อวันจะช่วยดูแลระบบเลือดของเราได้ดีนะครับผม เจ็ด ช่วยชะลอวัยครับผม แนะนำครับผมให้ทานน้ำอุ่นหนึ่งแก้วในตอนเช้าครับเพราะสามารถลดปัญหาผิวหน้าของเราได้เช่นสิวริ้วรอยแห่งวัยครับจุดด่างดำครับอีกทั้งครับยังช่วยกระตุ้นการสร้างอิลาสตินครับได้ถึงชั้นผิวหนังของเราครับสาเหตุเป็นเพราะว่าน้ำอุ่นจะช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดครับระบบต่อมน้ำเหลืองครับให้ทำงานเป็นปกติและระบบฮอร์โมนต่างๆภายในร่างกายของเราทำงานได้เป็นปกติขึ้นครับเราจึงมีผิวพรรณที่ดีทั้งผิวหน้าผิวกายครับใครเห็นแล้วต้องชมว่าอ่อนวัยเลยนะครับเพื่อนๆทุกคน แปด ช่วยสมองทำงานได้ดียิ่งขึ้นครับผมการดื่มน้ำอุ่นครับเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการคิดอ่านหรือทำให้สมองของเราครับส่วนหนึ่งเพราะน้ำอุ่นครับจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดครับดังนั้นครับหากรู้สึกทำงานแล้วก็ไอเดียคิดอะไรไม่ออกครับแนะนำให้หยุดพักสักเล็กน้อยแล้วก็เดินไปหาน้ำอุ่นจิบสักหนึ่งแก้วครับเพียงเท่านี้ครับก็ช่วยให้ร่างกายของเรากระปรี้กระเป๋าขึ้นแล้วก็ทำให้สมองของเราไม่ล้าสามารถคิดไอเดียต่างๆได้นะครับเพื่อนๆทุกคน เก้า ช่วยลดอาการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจของเราได้นะครับผม อาการเจ็บคอครับเกิดจากร่างกายของเราติดเชื้อไวรัสครับหรือเชื้อแบคทีเรียในบริเวณทางเดินหายใจครับโดยครับที่บางครั้งครับมีอาการไอร่วมด้วยครับแต่เราสามารถลดการสะสมเชื้อโรคเหล่านี้ได้ด้วยวิธีง่ายๆครับก็คือการจิบน้ำอุ่นให้ได้ทั้งวันครับหรือใช้วิธีกลั้วคอด้วยน้ำอุ่นในตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนครับก็จะลดอาการและฆ่าเชื้อได้นะครับเพื่อนๆทุกคน สิบ ช่วยให้การออกกำลังกายได้ผลได้ดียิ่งขึ้นครับผมการออกกำลังกายครับแต่ละวันของเราก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับหากหลังออกกำลังกายเสร็จเราจิบน้ำอุ่นครับอย่างน้อยหนึ่งแก้วครับเพราะน้ำอุ่นจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดเพิ่มลด อาการบาดเจ็บข้อเข่าต่างๆและก็รวมถึงกล้ามเนื้อทั่วร่างกายครับทำให้เราไม่มีกล้ามเนื้อตึงหดเกร็งครับหรือเป็นตะคริวได้ครับอีกทั้งครับยังช่วยเพิ่มความสมดุลให้กับระบบประสาทสมองได้อีกด้วยครับเราจึงรู้สึกสดชื่นแจ่มใสมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆทุกคน แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนั้นครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงกับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้แล้วก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุห้าสิบ หกสิบก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน